สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงบ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆ ตอนนี้เวทีเราเริ่มลงแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มลงเหล็กแล้ว เริ่มสตาร์ทแล้ว แดดออกแล้วพี่น้อง โอ้ ขี้ฝ้าไหลแฮงขนาดนี้ หลังจากครึ้มกลายเป็นแจ้งสว่าง วันนี้เปิดแล้วครับ ท้องฟ้าเปิด ท้องฟ้าเปิดแล้วพี่น้อง ท้องฟ้าเปิด <coughs> ท้องฟ้าเปิดแล้ว ตะเว็นออกแล้ว น้ำสาดเริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง เริ่มกำลังกอดเอิกเล็งหาหม่องนั่งแล้ว เริ่มสาดมีสี่ห้าผืนแล้วพี่น้อง รถบัสผ้าป่าบ่ ผ้าป่าเขาเจ้าติ เอาเริ่มตอกสมอไว้
อันนี้ป่วยหมอลำนั่นนี่
ฮะ
ป่วยหมอลำ
ป่วยหมอลำติ
ธาตุอันพ่อนิมิตเนี่ยแม่แต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อวงแล้ว
คนใต้อยู่นะอันนี้แม่ครัวจ้ะ
ที่
จ้ะ แม่ครัวลูกพระธาตุ
หมอลำลูกพระธาตุ
หมอลำลูกพระธาตุ
FC สาวน้อยเหรอลูก
ตะกี้กับไปเล่นน้ำเพิ่นนะครับ
ที่
เนี่ยนะครับเพิ่นเปลี่ยนชื่อวง
เออ
เปลี่ยนชื่อวง
อันเขาจะเอาซ้อมเต้นเป็นอันนี้เด้เป็นหลังคาโดมน้อยๆอันแต่มันเป็นยาว ผู้ใดก่อนค่ะ
ผู้เต้ยกับมา
ผู้เต้ย
ผู้เต้ยในห้องนี้ จะเป็นตลกอยู่
ปานมาสบายแต่สองคนนี่ไหม
พ่อไปแล้วครับพ่อไปแล้ว
ไงล่ะ โอ้
โซเฟอร์ พ่อไปแล้ว
เดี๋ยวนิมนต์พระมาไหม เสร็จแล้วจักบาทผมออกนี่ เสร็จแล้วร้อย
แล้วเมา40 บาท
โอ้ย ดำบ่ขาวก็ถือดอกเลยมันก็ได้หลาย ว่า เอ้เป็นนิมนต์พระมา <coughs> เป็นแต่ได้นิมนต์พระบ่ <laughs> นิมนต์มาเลย <coughs> โอ้โหโห ไปน้ำรถน้ำลาเนี่ยก็เมื่อยเด้พี่น้องมันธรรมดาเลยเมื่อยเพลียตอนเป็นเมื่อยเพลีย เดินทางไกลไม่แท้โซเฟอร์แห่งสุดยอดเลย ปวดแข้งปวดขา นอนก็บ่ได้นอน
ยังไม่กว้างไหม
หลุดเลยติ มันหลุดไว้แท้
ต้องคั้นไว้ตลอดครับ
โอ้ยหัวก็ซื้อได้8 ปีนึงแม่มันหลุดไว้แต่ว่า
ไอ้ข่วงรถไฟเขาไม่ยืมไหม
โซ่ขี้ไล่มันได้จัก30 ปีพุ่นไหมเว้ย
ห่างหมดแล้ว
หัวก็ได้8 ปีนึงหลุดไว้ขนาดนี้
เวลา30 ปีเนี่ย
เนาะโซ่ขี้ไล่ต้องได้30 ปีแม่เว้ย
โอ้ยมันจุบฤดูหนึ่งเดี๋ยวใกล้อยู่เลย
ไหมอ่ะ คือนะ <coughs>
เอารถบัสเฮาคันหนึ่งไปจั่งใดมาจั่งใดคือนานมาจัง
ฮะ
รถบัสเฮาอีกคันหนึ่งแหม มาสามคันหนึ่งดิ
อันหนึ่งท่านหอดบ่ครับ
รถ
ชมวิวอยู่
ปาโก้ปาหยังนะ <coughs> ส้มก็ส้มโพดดอกฮะ
เห็นปลาโกอยู่ผม
บ่แม่น <coughs> มีแต่รถแม่ลำไยเด้ครับอัน ของตาเอกตัวนี้ ขับรถอัน
เอกนอนอยู่วัด
หมายถึงว่ารถบัสไหม รถบัสเฮามาครบแล้วบ่ รถบัสเฮามีสามคันตัวบัดนี้ <coughs> ที่มานี่ <coughs> เหลืออีกคันหนึ่งตัวบ่ทันมา ตอนนี้ศาสตร์กำลังเริ่มอาละวาดพี่น้อง หาหม้องปูหม้องนั่งกันแล้ว จับจองมองหาที่นั่งกันแล้ว เวทียังบ่ได้ขึ้นพอหลักเลย
เราอยู่ใต้เวทีแล้วเขาก็รู้นะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ หมอแล้วเท่านี้
ยาย
หมอแก่ใส่หูใส่ตาแล้ว
พี่นี่
ตามย้ายศาสตร์เด้อบ่ดีเด้อ
บอกผู้ใดเลย
โอ้ยญาติเขาย้ายศาสตร์เด้
โอ้ยเขียนไว้เขียนไว้เขียนชื่อไว้
เนาะเมียผู้ใหญ่บ้าน
ผมเมียผู้ใหญ่บ้าน เอาบอกให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย
ศาสตร์เขียวนี่เมียผู้ใหญ่บ้าน
เออเปิด หอกระจายข่าวประกาศเลย
เมียพยาบาลพายุท่านเมียน้อยวัดโจ
โอ้
ตายบ่
มันแม่บอกมันไก่คนเนาะ มันสิแงนนะ
อ่ะโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สนิทพอมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
โอ้ยนี่ดีกันเมียน้อยพ่อโจว่ะ
เออเต็งไว้จะตอกหลังเนี่ยเอาก้อนหินมาเต็งไว้